ข้อเสนอในการปรับลดงบประมาณในส่วนของการก่อสร้างอาคารสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด 15 จังหวัดนะครับจะปรับลดเท่าไหร่เดี๋ยวเราหารือกันได้นะครับแต่ผมอยากขอความร่วมมือและก็ความสนใจของเพื่อนกรรมาธิการสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่างบประมาณที่เราพูดถึงอยู่นี้เนี่ยมันมีปริมาณที่ค่อนข้างสูงรวมกัน375ล้านบาทนะครับและผมคิดว่า ผมน่าจะมีทางออกที่น่าจะตอบโจทย์ทุกฝ่ายได้นะครับเพิ่มเติมจากที่พูดคุยกันในชั้นอนุกรรมาธิการนะครับ ผมเริ่มต้นแบบนี้ก่อนนะครับว่า เห็นภาพตรงกันครับว่าปัจจุบันเนี่ย15สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดที่มีการของงบประมาณเนี่ยกำลังทำงานอยู่ในสถานที่ที่ควรจะมีการหาสถานที่ใหม่นะครับผมคิดว่าเราเริ่มตรงนี้ก่อนนะครับว่าเราเห็นตรงกันถึงปัญหานะครับว่าสถานที่ทำงานณปัจจุบัน15แห่งเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ไม่ค่อยดีมากนักและก็มีความจำเป็นที่ต้องหาสถานที่ใหม่นะครับผมคิดว่าประเด็นที่คณะกรรมาธิการชุดนี้และก็สภาผู้แทนราษฎรในอนาคตจะต้องตัดสินใจมีแค่คำถามเดียวก็คือว่าเราจะแก้ปัญหานี้โดยการก่อสร้างอาคารสำนักงานขึ้นมาใหม่15อาคารรวมกัน375ล้านบาทหรือ เราจะหาแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้ที่มีการใช้งบประมาณน้อยกว่านะครับ ข้อเสนอของผมครับท่านประธานคือเราควรจะหาแนวทางที่ไม่จำเป็นต้องเป็นการสร้างอาคารสำนักงานใหม่นะครับผมมีเหตุผลอยู่หลัก4เหตุผลด้วยกันที่อยากจะนำเสนอและเดี๋ยวอาจจะมีสไลด์ประกอบตอนนี้ยังไม่ต้องขึ้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะช่วยกำกับถ้ามีตรงไหนที่ต้องนำขึ้นนะครับ ประการที่1ครับ ก็ต้องบอกว่าผมเห็นว่าการเลือก ทางเลือกที่ไม่ใช่การสร้างเนี่ยมันน่าจะมีความคุ้มค่าต่องบประมาณและเป็นการคำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ได้มากกว่านะครับอย่างที่ท่านประธานอนุได้พูดไว้นะครับปัจจุบันเนี่ยมันมีการดำเนินการในการเสนอร่างพรบการศึกษาอยู่หลายฉบับนะครับซึ่งต้องบอกว่าหลายฉบับเนี่ยผมย้ำนะครับว่าไม่ได้เป็นการเสนอว่าจะยุบศึกษาธิการจังหวัดทันทีทันใดนะครับอันนี้ให้ความเป็นธรรมกับทุกร่างแต่แทบจะทุกร่างนะครับความจริงอยากจะพูดว่าทุกร่างเลยเนี่ยมีการเสนอให้มีการทบทวน โครงสร้างการทำงานของกระทรวงศึกษาธิการในระดับพื้นที่นะครับเพราะว่าตั้งแต่เกิดการรัฐประหารปี 57 เนี่ยมีคำสั่งคสช.ที่ได้สร้างกลไกของศึกษาธิการจังหวัดขึ้นมาทำให้ในระดับพื้นที่เนี่ยเรามี2กลไกที่อาจจะทำงานค่อนข้างคาบเกี่ยวกันคือเขตพื้นที่ของสปท.และก็ศึกษาธิการจังหวัดของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ดังนั้นเนี่ยร่างพรบการศึกษาหลายฉบับไม่ได้ฟันธงว่าจะมีการยุบศึกษาธิการจังหวัดแต่ผมคิดว่าทุกร่างเห็นตรงกันว่าต้องมีการมาทบทวนกันว่าเราจะสามารถทำให้2ส่วนนี้เนี่ยทำงานอย่างเป็นบูรณาการได้มากขึ้นอย่างไร ทำงานโดยที่ไม่ซ้ำซ้อนกันได้อย่างไรและในอนาคตมันมีความเป็นไปได้ว่า2กลไกนี้อาจจะไปลงเอยที่การควบรวมเหลือเป็นเพียงแค่1กลไกนะครับ ดังนั้นในเมื่อมันมีความไม่ชัดเจนตรงนี้นะครับที่เกิดขึ้นจากร่างพรบการศึกษาที่ถูกเสนอเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็น1ใน16ร่างกฎหมายที่ครม.เนี่ยบอกเองว่าเป็นร่าง fast track ที่ต้องการผลักดันให้สำเร็จได้เร็วเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่าใน 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะมีร่างพรบการศึกษาฉบับใหม่ที่มีการเสนอโครงสร้างการทำงานในจังหวัดขึ้นมาใหม่นะครับ ดังนั้นประเด็นแรกครับเหตุผลแรกผมถามท่านประธานตรงๆครับ ถ้าท่านประธานมีบริษัทเอกชนของท่านประธานแล้วท่านประธานต้องไปทำงานในต่างจังหวัด โดยที่ท่านประธานไม่รู้ว่าอีก 2-3 ปีเนี่ยบริษัทของท่านประธานจะยังคงได้ทำงานต่อหรือไม่ ท่านประธานจะสร้างอาคารสำนักงานหรือท่านประธานจะหาทางเลือกอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการเช่าหรือการขอใช้พื้นที่นะครับผมคำนวณคร่าวๆนะครับถ้าเรามีการก่อสร้างอาคารสำนักงานเนี่ย โดยเฉลี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ25ล้านบาทที่มีการขอเข้ามาต่ออาคารนะครับค่าเช่าวันนั้นเนี่ยทางหน่วยงานได้ชี้แจงว่าอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทต่อเดือนก็คือ 600,000 บาทต่อปีแต่หมายความว่าท่านสามารถเช่าสถานที่ได้เนี่ยประมาณ40ปีนะครับเทียบเท่ากับการสร้างอาคารสำนักงานขึ้นมาใหม่แต่นั้นเหตุผลแรกผมต้องย้ำนะครับผมไม่ได้บอกว่าเราจะยุบศึกษาธิการจังหวัด บทสนทนาวันนี้ไม่ได้เป็นการถกเถียงเรื่องนี้เพียงแต่เป็นการยอมรับข้อเท็จจริงว่ามันมีข้อเสนอในการทบทวนโครงสร้างการทำงานในจังหวัดซึ่งทำให้เราไม่รู้ว่าในอนาคต 2-3 ปีข้างหน้าศึกษาธิการจังหวัดจะยังคงเป็นเหมือนเดิมหรือไม่นะครับดังนั้นเนี่ย ประการแรกคือในเมื่อมีความไม่แน่นอนตรงนี้เนี่ยผมเสนอว่าเราอย่าเพิ่งไปรีบก่อสร้างอาคารใหม่นะครับแต่อาจจะให้ใช้วิธีการอื่นไม่ว่าจะเป็นการเช่าหรือการขอใช้พื้นที่ในช่วงระยะเปลี่ยนผ่านตรงนี้จนกว่าจะมีข้อสรุปว่าพรบการศึกษาใหม่จะวางโครงสร้างในจังหวัดเป็นอย่างไรอันนี้คือเหตุผลประการที่1นะครับ เหตุผลประการที่2ครับ ทางหลายท่านนะครับรวมถึงหน่วยงานในวันนั้นเนี่ยอาจจะมีการชี้แจงกลับมาว่า ฟังดูสมเหตุสมผลอยู่ว่าจะขอใช้วิธีการเช่าไปก่อนแต่น่าเสียดายนะครับที่ ไม่ได้มีการตั้งงบประมาณในการเช่าไว้ในร่างพรบงบ69เพราะไปตั้งเป็นงบก่อสร้างดังนั้นเนี่ยมันจะแปลมาเป็นงบเช่าไม่ได้นะครับผมก็ต้องเรียนว่าในส่วนของ ข้อโต้แย้งนี้เนี่ย ผมคิดว่าความจริงแล้วเนี่ยเราสามารถหาทางออกได้โดยที่อาจจะไม่จำเป็นต้องมีค่าเช่าด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าประการแรกเนี่ยเราจะเห็นได้นะครับว่าใน15สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดที่มีการของงบประมาณเนี่ยปัจจุบันนะครับมีเพียงแค่2ที่เท่านั้นที่มีการเช่าอยู่อีก13ที่เนี่ยเป็นการขอใช้พื้นที่หน่วยงานนะครับดังนั้นเนี่ยการจะขอใช้พื้นที่หน่วยงานต่อไปอีกสักเล็กน้อยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หมายความว่าจำเป็นต้องมีการตั้งงบประมาณมาสำหรับการเช่านะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับผมก็ได้เสนออีกทางเลือกหนึ่งนะครับก็คือว่าการให้ทางศึกษาธิการจังหวัดเนี่ยลองประสานดูกับเขตพื้นที่ว่าพอเป็นไปได้หรือไม่ว่าในจังหวัดเดียวกันเนี่ยอาจจะให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบางส่วนเนี่ยไปทำงานกับเขตพื้นที่อาจจะแก้ไม่ได้ทั้ง15จังหวัดครับแต่ให้ลองดูก่อนเผื่อว่ามีบางจังหวัดที่สามารถหาทางออกแบบนี้ได้ ท่านประธาน รู้ไหมครับว่าทางปลัดตอบผมว่าอย่างไร ไม่ได้ตอบว่าขอไปแล้วและไม่มีนะครับตอบว่า สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการและศึกษาธิการจังหวัดกับสปทเนี่ยเป็นน้ำคนละสีดังนั้นทำงานร่วมกันอาจจะลำบาก ผมก็ตั้งคำถามท่านประธานว่าอยู่กระทรวงเดียวกันเราสามารถเอาตรงนี้มาเป็นเหตุผลในการไม่ทำงานในที่เดียวกันได้ด้วยหรือนะครับดังนั้นเหตุผลข้อที่2ผมยืนยันว่าเราต้องทำพยายามมากกว่านี้ในการหาทางออกที่อาจจะไม่จำเป็นต้องมีการตั้งงบประมาณค่าเช่าด้วยซ้ำนะครับ เหตุผลประการที่3ครับ ถึงแม้ลองพยายามแล้วไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการเช่านะครับก็จะมีการให้เหตุผลในชั้นอนุว่าถ้าจะเช่าเนี่ยในเมื่อเราไม่ได้ตั้งงบในปี69ไว้เร็วสุดก็ต้องไปตั้งงบเช่าในปี70นะครับจนอาจจะมีความกังวลใจว่าจะทำให้ต้องทำงานในสภาวะปัจจุบันที่ไม่ปลอดภัยนานเกินไปหรือเปล่านะครับอันนี้อาจจะขออนุญาตขึ้นสไลด์ ภาพที่3ได้ไหมครับให้ทางท่านกรรมาธิการทุกท่านได้ดูนะครับ ผมยืนยันนะครับว่าถึงแม้เราต้องการใช้วิธีการเช่านะครับและเราไม่สามารถทำให้มีงบประมาณในการเช่าในงบ69ได้เนี่ยการไปตั้งงบประมาณการเช่าในงบ70ก็ไม่ได้จะทำให้ทางหน่วยงานเนี่ยสามารถย้ายเข้าไปในที่ทำการใหม่เนี่ยได้ช้ากว่าการเดินหน้าก่อสร้างในงบ69เพราะอะไรครับท่านประธานเพราะว่าถ้าหน่วยงานเดินหน้าต่อตามทางเลือก A ตามที่เป็นอยู่เนี่ยตั้งงบก่อสร้างในปี69เนี่ย ก็ใช้เวลาครับ9-12 เดือนในการก่อสร้างย้ายเข้าได้เร็วสุดก็เนี่ยครับกรกฎาคมถึงตุลาคม69นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่สามารถเป็นทางเลือก B ได้คือไม่สามารถเปลี่ยนจากงบก่อสร้างมาเป็นงบเช่าในงบ69ได้เพื่อจะย้ายเข้าภายในตุลาคมปี68เนี่ยและจำเป็นจริงๆที่ต้องไปตั้งงบเช่าในปี70เนี่ยก็จะเห็นว่าก็สามารถย้ายเข้าในตุลาคม69ได้เช่นกันดังนั้นเนี่ย ในมุมหนึ่งการก่อสร้างไม่ได้เป็นเหตุผลที่ฟังขึ้นในการบอกว่าจะทำให้เราสามารถย้ายเข้าสถานที่ใหม่ได้มากขึ้นความจริงถ้าสนใจในการถ้าให้ความสำคัญในการย้ายเข้าสถานที่ใหม่จริงๆเนี่ยท่านควรจะตั้งงบเช่ามาตั้งแต่ในงบปี69นะครับดังนั้นอันนี้ผมยืนยันนะครับแล้วก็ความจริงอาจจะถามผ่านท่านประธานไปยังสำนักงบประมาณด้วยว่า มีการสร้างอาคารเหล่านี้ในงบ68เนี่ยตอนนี้กรกฎาคม69แล้วเนี่ยผมอยากจะรู้เหมือนกันว่า8อาคารที่ก่อสร้างไปในงบ68เนี่ยย้ายเข้าไปได้แล้วกี่อาคารก็จะเป็นตัวชี้วัดที่เราเห็นได้นะครับ ส่วนประการสุดท้ายครับอันนี้เอาสไลด์ลงได้นะครับ ส่วนประการสุดท้ายนะครับก็มีการให้เหตุผลว่า ถ้าเกิดว่างบ69ไม่มีงบก่อสร้างหรืองบเช่าตรงนี้เลยเนี่ยมีความกังวลใจว่าสถานที่ที่ใช้ทำการอยู่ปัจจุบันเนี่ยจะขอคืนพื้นที่เพราะไม่เห็นว่ามันมีหลักประกันว่ามีสถานที่ใหม่ที่สามารถย้ายเข้าไปได้ในระยะเวลาอันใกล้นะครับอันนี้ก็ต้องเรียนกับท่านประธานครับว่าพอไปดูข้อมูลที่ทางศึกษาธิการจังหวัดส่งมาให้ ทาง ส่งมาให้กรรมาธิการเองเนี่ยในบรรดา15จังหวัดนะครับมีแค่3จังหวัดเท่านั้นที่ขอคืนพื้นที่เลยนะครับและมีอีก2จังหวัดที่ขอคืนพื้นที่หลังปี68มี10จาก15จังหวัดที่ไม่ได้มีการขอคืนพื้นที่ดังนั้นตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นความเสี่ยงนะครับดังนั้นครับกล่าวโดยสรุปท่านประธานผมย้ำนะครับ ผมย้ำว่าผมให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ในศึกษาธิการจังหวัดและแม้ผมเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยการทำงานที่มีทั้งศึกษาธิการจังหวัดและสปท.อาจจะมีความซ้ำซ้อนกันอยู่บ้างแต่ผมก็เคารพว่าในเมื่อกฎหมายเขียนเช่นนั้นนะเวลานี้ก็ต้องเดินหน้าแบบนี้ไปก่อนแต่ผมเห็นว่าในเมื่อมันชัดเจนว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะมีพรบการศึกษาฉบับใหม่ที่จะมีการทบทวนเรื่องนี้เนี่ย ผมย้ำว่าผมคิดว่ามันจะคุ้มค่าต่องบประมาณมากกว่าโดยไม่ได้ลดทอนความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ในการที่เรามาหาแนวทางอื่นในการแก้ไขปัญหานี้โดยไม่ต้องสร้างอาคารใหม่ขึ้นมา15อาคารนะครับถ้าเราใช้วิธีการเช่าหรือใช้วิธีการขอความร่วมมือจากหน่วยงานอื่นเนี่ยเราจะได้ทั้งในมุมหนึ่งแก้ไขปัญหาเรื่องความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่ได้เร็วขึ้นแทนที่จะต้องรออาคารสร้างเสร็จแล้วก็เราสามารถประหยัดงบประมาณให้กับ ประชาชนได้นะครับแล้วก็ จะประหยัดงบประมาณที่สามารถแปรผันไปเป็นอย่างอื่นที่อาจจะเป็นประโยชน์ โดยตรงต่อผู้เรียนได้มากกว่าด้วยซ้ำครับท่านประธาน
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ